สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับมื้อนี้ได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตานะครับเนาะก็มาติดตาม ฟังไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อติดตามครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นแลงวันที่14นะคะ แลงวันที่14อีกงานนึงนี่มันจะขอนเนาะ <laughs> มีเรื่องขำเนาะอันมื้อนี้วันที่14นะคะคือตอนแลงแล้วก็หาอาหารการกินให้ปู่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ <coughs> ดอกกุหลาบเพิ่นก็อันถวายเนาะหมอแคนน้อยก็ฝากมา
จ้ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ เทิงอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ถุงของ เอาใส่เหรียญองค์ปู่พระสังกัจจายน์นะคะนี่ค่ะ อันนี้ได้มาเพิ่นก็เขียนว่า89บวก1มันหยังบุแล้วก็มี90 นำ
อ๋อ
ครับ
เก้า
อืม
98น่ะสิมีถุงหนึ่งที่สิแตกต่างหมู่ค่ะนี่ค่ะ
ติ บ่
ถุงหนึ่งที่สิบ่คือหมู่
โอ้เพิ่นเลยเขียนไว้จั่งซี้
ค่ะ
โอ้มีถุงหนึ่งอันนี้มี89อันถุงนี้บ่คือหมู่
ค่ะ
อันเหรียญพระสังกัจจายน์เนาะค่ะผู้ใดบูชาองค์ปู่ไปก็ได้ถุงนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
อันไปงวดก่อนเนาะค่ะผู้ลางคนอาจสิบ่ได้เพราะมันหมด
ค่ะ
วันนี้เพิ่นเฮ็ดมาถวายอีกค่ะ
ค่ะ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสายบุญ FC เพิ่น ฝากมาเนาะค่ะเพิ่น มาถวายปู่งวดก่อนก็มาถวาย
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ปู่
เพิ่นเฮ็ดไว้180ถุงนะคะแม่ครู
ค่ะงวดก่อนเฮ็ด180
จ้ะแต่ปู่ให้เพิ่นเฮ็ด90
ปู่ก็จักไปบังเฮ็ดหยังดอก
<chuckles>
<laughs> เห็นลูกหลานได้เต็มๆก็บ่ให้ได้แม่นบ่
จ้ะ
ค่ะเอาใหม่เนาะค่ะเอาใหม่จั่งใดก็ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะค่ะก็มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานนำปู่คือเก่านั่นล่ะ คือมื้ออื่นเนาะค่ะคือมื้ออื่นเป็นวันที่15วันที่15ที่วัดปู่เททองนะคะวัดปู่เททอง ยามมื้อเช้าเนาะค่ะยามมื้อเช้าประมาณ3 โมงเช้า3 โมงเช้าหรือว่า2 โมงเช้านี่ล่ะค่ะเฮ็ดพิธีถ้ามันสวยมันสายแล้วก็ แล้วแต่ปู่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเฮ็ดตอนเช้าก็ได้2-3 โมงก็ได้ว่าซั้นปู่เพิ่นสิสวดเองเฮ็ดเองเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเปิดประตูโชคประตูชัยประตูโชคประตูหมานนั่นล่ะค่ะคือเฮ็ด ให้ว่ายกเนาะค่ะยกประตูโขงเสาน่ะค่ะยกเสา
ค่ะ
เพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีในมื้ออื่นมื้อสันวันดีปู่ว่าวันที่15ก็เลยแจ้งมาเพื่อว่า ให้ FC รู้เนาะค่ะ วันที่ 15 แล้วก็ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะแม่ครูก็สินำทีมไปรำบวงสรวงรำถวายคือเก่าเนาะค่ะ ก็สิได้จัดคือเก่าผลหมากรากไม้เด้อวันเตรียมไว้มื้ออื่น
จ้า
มีผลไม้มีบายศรีเนาะค่ะที่เคยเฮ็ดนั่นล่ะแล้วก็นางรำจัด
ดอกไม้
รำถวายแล้วก็วันที่16หวยบ่ทันออกวันที่16เนาะค่ะวันที่17แม่ครูก็สิ รำถวายอีกคือเก่ารำถวายอยู่สถานที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่998เนาะค่ะ หอปู่ชีปะขาว นี่ล่ะค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าปู่ว่าต้องเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าเราเคยเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
วัดปู่เททองก็ต้องไปรำถวายเพิ่นทุกงวดแล้วก็ อยู่หอปู่ก็ต้องมารำถวายคือเก่าก่อนหวยสิออกก็ต้องจัดพิธีคือเก่าได้บ่ได้แม่ครูก็เฮ็ดเนาะค่ะ
ค่ะ
ได้บ่ได้ก็ค่อยสร้างไปเนาะค่ะสร้างบุญไป คือปู่ว่าสะสมบุญไปเรื่อยๆสะสมบุญไปเทื่อละเล็กละน้อยไปผู้บ่ทันโชคทันหมานก็อธิษฐานเด้อค่ะเด้อ เฮาก็ร่วมเฮ็ดบุญนำเพิ่นไปละ100 200ไปห้อยแขนนำเพิ่นผู้เพิ่นมีบุญวาสนาผู้เพิ่นบุญศีลทานเพิ่นหลายเนาะค่ะบางเทื่อบางทีเฮาก็เปรียบเทียบกันบ่ได้ก็สิว่าเอ้าผู้นี้คือได้กะด้อคือปู่คือบ่ให้ผู้ลางคนก็อาจสิน้อยใจให้ปู่เนาะค่ะน้อยใจว่าปู่เป็นหยังผู้ข้าเฮ็ดอยู่กะด้อก็คือบ่ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานอาจสิบ่ทันถึงคิวเฮาเนาะค่ะ อาจสิบ่ทันถึงเวลาเบิกบุญได้ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือต้องได้นะคะแม่ครูมั่นใจว่าปู่ต้องให้ เฮาก็ยังมีความหวังญ้อนปู่เนาะค่ะปู่ก็ให้คติธรรมสอนใจลูกหลานหลายผู้หลายคน ทุกข์บ่ให้ว่าทุกข์มีบ่ให้ว่ามีเพิ่นว่า นี่ล่ะอิหยังบ่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอนเฮาพินิจพิจารณาก่อนสิคิดสิทำก่อนสิซื้อสิตัดสินใจอิหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจ FC สู่ผู้สู่คนที่กำลังลำบากอยู่เนาะค่ะที่กำลังลำบากอยู่ช่วงนี้ผู้ใดก็อัตคัด ผู้ใดก็ยากหมดนำเงินนำคำนำหนี้นำสินเนาะค่ะ ทุกคนก็ หนักใจก็มีอย่างเดียวที่ขอเพิ่งพาบารมีเป็นให้ว่าความสุขทางใจ
ค่ะ
เป็นที่เพิ่งสุดท้ายก็คือปู่ของเฮาเนาะค่ะ ก็มีปู่ตา ปู่ชีปะขาวแล้วค่ะแล้วก็ปู่บุญคุ้มปู่ภูมิอยู่นี่ล่ะสถานที่นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ขออ้อนวอนแม่ครูก็อ้อนวอนเพื่อ FC สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะให้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบุญไป ขอพรจากปู่ทุกงวดเนาะค่ะก็พยายามติดตามเนาะค่ะเด้อติดตามนำช่องเนาะค่ะ หลายช่องเนาะค่ะที่มาถ่ายทำให้ FC ทางไกลเบิ่งเพราะว่าบางเทื่อบางที คนเฮามันก็อยากมาอยู่แต่ว่า ก็บ่มีเงินฮอดค่าน้ำมันรถพู้นล่ะแม่ครูว่าซั่นคิดฮอดปู่บัดยังได้ฟังปู่ก็มีกำลังแรงใจจากที่หมดกำลังแรงใจจนสิฆ่าตัวตายผู้ลางคนว่า
จ้ะ
ก็ได้ฟังปู่นี่ล่ะได้ฟังปู่ให้คติธรรมสอนใจลูกหลานก็แค่ให้เราได้คิดได้ คิดดี แต่ก่อนก็บ่คิดดีว่าซั้นแต่ได้ยินปู่เว้าแล้วก็สอนคติธรรมสอนใจลูกหลานก็เฮ็ดให้ลูกหลาน คิดอยากลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเห็นชีวิตแม่ครูเนาะ
ค่ะ
ก็ลำบากคือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิขาดหมดทุกอย่างแม่ครูก็สู้ สู้คือกันบ่แม่นว่าถอยเด้อค่ะ สู้สู้คือกัน เออ มันสิฮอดไสก็สู้ไปลองเบิ่งในเมื่อเราบ่ย่อท้อกับชีวิตเรายังสู้อยู่ แม่นสิทุกข์สิยากปานใดก็สิสู้นะคะ ขอให้ตราบใดที่เรามีลมหายใจตราบใดที่ร่างกายสุขภาพเราแข็งแรง ต้องมีสักมื้อเนาะค่ะ
ค่ะ
ต้องเอาชนะให้ได้ค่ะ ต้องเฮ็ดให้ได้ เทวดาฟ้าดินเพิ่นก็เห็นเราถ้าเราเฮ็ดจริงทำจริงพูดจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีจริง ที่แม่ครูได้ เชื่อคุมื้อนี้ก็ ย้อนเกิดกับเจ้าของเนาะค่ะแม่ครูก็อธิษฐานทุกข์ยากหลายก็บนบานศาลกล่าวนบทุกเช้าทุกแลงสวดมนต์เช้าสวดมนต์แลง
ค่ะ
ตั้งแต่ปู่บ่ทันมาอยู่นำค่ะแม่ครูก็เฮ็ดของแม่ครูคือเก่าแม่นสิทุกข์สิยากแม่ครูก็ ปู่เป็นที่พึ่งทางใจเนาะค่ะเป็นที่พึ่งทางใจเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่า หลายคนเนาะ ก็ที่คิดว่าสิฆ่าตัวตาย
อืม ค่ะแม่น
ก็ได้ฟังปู่
อืม
ละเว้าไปก็ดีขึ้นซุคนค่ะที่คิดว่าที่คิดสั้นเนาะค่ะ
นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ แม่น ค่ะแม่นที่คิดสั้นผู้ลางคนก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าโอ๊ย
ค่ะ
หมดกำลังแรงใจแม่ครูเอ๊ยทุกข์ยากหลายบ่มีฮอด เรือนสิอยู่บ่มีฮอดเงินสิเช่าเพิ่นอยู่ว่าซั้นว่าลำบากหลายเทิงทำงานก่อสร้างผู้ลางคนก็ได้เนาะดิ้นรนผู้ใดก็ได้ปู่ก็เลยว่าแม่ครูก็ขอให้เพิ่นเพิ่นก็โทรมาหาแม่ครูบางเทื่อบางทีเพิ่นก็เว้าเรื่องราวเนาะชีวิตเพิ่นให้ฟังแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปู่คือสิบ่ถิ้มลูกถิ้มหลานดอกแม่ครูว่า เพียงแต่ว่าเราต้องรอเวลาบางเทื่อบางทีเราเป็นกรรมเป็นเวรเราก็ต้องได้ชดใช้กรรมเราซะก่อน
แม่นค่ะเพราะว่า
ค่ะ คันบ่ใช้ก็บ่
ปู่นี่ได้ช่วยชีวิตหลายคนอยู่เดะค่ะ
<laughs> ค่ะแม่น
อีหลีค่ะเพราะว่าบางคนคิดสั้น
เออ เออ
เพราะว่าปู่บอกแล้ว เราคิดสั้นไปแล้วมันบ่แล้วค่ะ
เออ อืมแม่นตัดสินใจว่าสิฆ่าตัวตายจั่งซี้แม่นบ่ล่ะแตงโม
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
คือผู้ลางคนว่ากูตายแล้วก็สิแล้ว
แม่นค่ะ แต่ว่า
อืม
พอได้ฟังปู่แล้ว มันบ่แม่นค่ะ <chuckles> มันบ่แม่น
มีกำลังใจตั่ว
จากสิตายแล้วบ่อยากตายแล้ว <chuckles> สู้
ค่ะ ค่ะ
จากสิคิดว่าสิตายหรือบ่ตายแม่นบ่เจ๊แตงโมเลยว่าบ่
แม่นค่ะ
ปู่ว่า
กล้าตายแล้ว
แม่นค่ะ <chuckles>
<laughs> มันสิได้ไปชดใช้กรรมแม่นบ่
ค้างหายใจอยู่
แม่นค่ะ ถ้าเรายังเป็นคนอยู่
<laughs> นี่ล่ะ <laughs> เออ
เรายังสะสมบุญไปได้ค่ะ
นั่นล่ะ
ล้างบาปไปได้
นั่นล่ะ
ค่ะ
เราค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดก็สิประสบอุบัติเหตุชีวิตทุกคนแม่นบ่แตงโม
แม่นค่ะ ค่ะ
คือแตงโมคือกันแม่นบ่
แม่นค่ะ
คือวันคือกัน
ค่ะ
ยิ้มแล้วรวยแม้แต่เอกแม่ครู
นี่ ค่ะนี่
แม่น
ทุก
เคย
ค่ะ
คนรับกรรมมาหมด
ค่ะ
แม่นค่ะ
ถูกกับตัวเองค่ะเลยบอกได้ว่า
<laughs> ค่ะ เออ
ได้ฟังปู่ค่ะ
นั่นล่ะ มันเป็นคติธรรมสอนใจเฮ็ดให้เรามีกำลังแรงใจจั่งใดก็สู้ต่อเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
สู้ต่อไปแม่ครูก็บ่หยุดบ่หย่อนคือกันก็สิพาเฮ็ดพาสร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ค่ะ
สร้างบุญช่วยกัน ทำบุญไปเรื่อยๆปู่ว่าบ่มีแต่ก่อนเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือห่างคือมี
ค่ะ
เฮาก็บ่รู้อดีตชาติแม่นบ่แต่เฮาจักเป็นหยังแล้วมาเพิ่นอาจสิสร้างบุญมาหลายวาสนาเพิ่นก็เลยดีเนาะค่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ผู้เพิ่นบ่ทันมีบุญวาสนาคือเฮาอาจสิบ่ได้กินได้ทานคือเพิ่น
ค่ะ
กลับมาชาตินี้ปู่ก็เลยให้เฮามาสร้างบุญสร้างกุศลสะสมบุญไว้ถึงเวลาเฮาก็สิได้ใช้บุญส่วนนั้นล่ะที่เฮากินเฮาทานไป ก็บ่แม่นชาติหน้าดอกค่ะเห็นชาตินี้เพิ่นว่า <laughs> เห็นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะคือจั่งใดแม่ครูก็ขอให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ FC สู่ผู้สู่คน แล้วก็มื้อวันที่15ติดตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็สิไปรำถวายบางเทื่อบางทีปู่เพิ่นลงก็
<clears throat>
เฮาก็จั่งเบิ่ง
ค่ะ
ไม้เบิ่งมือเพิ่น
ค่ะ
การเพิ่นฟ้อนหรือจั่งใดเฮาก็นั่นแต่ว่าแม่ครูก็ บางเทื่อบางทีก็ตีให้เป็นโตบ่ได้เนาะค่ะเราต้องเบิ่งเอาเราต้องติดตามนำช่องเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ แม่ครูขออวยพรให้เนาะค่ะให้
ครับ
FC สู่ผู้สู่คนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน เด้อค่ะเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาได้สร้างบุญกับแม่ครูไปเรื่อยๆเนาะค่ะจนสำเร็จสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับเด้อ
ค่ะ